สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้า อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแบทเทิลรถไถ ตามที่พี่ๆน้องๆได้แนะนำเข้ามาครับว่าอยากจะเอา M62 นี่ไปปะทะกับทั้ง 70 แรงบ้างทั้ง 85 แรงบ้างคลิปนี้ก็เลยจัดให้ตามคำเรียกร้องกันครับเป็นการปะทะกันระหว่างรุ่นใหญ่ 3 รุ่นด้วยกัน จะเป็นรุ่น M6240 รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางคูโบต้าครับปะทะกับ M7040 ครับ 70 แรง แล้วก็ battle กันอีกหนึ่งคันกับรุ่นใหญ่ M85 ครับ 8540 85 แรงม้าปะทะกันพบกันของ 3 รุ่นนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป ไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า กับ battle รถไถรอบนี้ครับ ไปเลย เย้ และนี่ก็เป็นการปะทะกันของรุ่นใหญ่ยักษ์ของทางคูโบต้าครับ ประกอบไปด้วย 3 รุ่นด้วยกันครับ เริ่มต้นด้วยรุ่น M6240 รุ่นใหม่ล่าสัตว์เฮ้ยล่าสุดจากทางคูโบต้าครับ ซึ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เองครับ และปะทะกับรุ่น M70 ครับ 70 แรงคันนี้ครับ และตัว M85 ตัวนี้นะครับ 3 รุ่น 3 คันนี่ครับ มาดูจากลักษณะภายนอกกันก่อนครับ ถ้าดูจากด้านหน้าตรงนี้สิ่งที่เห็นเตะตานะครับ
Okay.
ตาบอดเลยนะเรื่องของกรองอากาศครับ ตัว 62 นะครับ จะเป็นกรองแห้งนะครับ ส่วน 70 และ 85 ตัวนี้จะเป็นกรองเปียกนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆกันดูดีกว่าครับสำหรับตัวต่อมาครับที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของเพลาหน้าครับของ 62 จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของ
Okay.
70 ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะสำหรับของ 85 ก็จะพอๆกับของ 70 ครับ แต่จะต่างกันตรงลูกหมากนี้นะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ
Okay.
ของ 85 ก็จะดู แข็งแรงดูใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง อีกหนึ่งอันก็คือเรื่องของไฟส่องสว่างด้านหน้าครับ สปอตไลท์ตรงนี้ M62 จะมีมาด้วยนะครับ ส่วน 70 และ 85 จะไม่มีไฟส่องสว่างด้านหน้าติดมานะครับ ดูจากด้านข้างลักษณะที่เห็นในเรื่องของแผงกันความร้อนจากตัวเครื่องนะครับ ตรง 62 จะมีแผงกันความร้อนตรงนี้นะครับ ส่วน 70 แรงจะไม่มีแผงกันความร้อนและ M85 เองก็ไม่มีแผงกันความร้อนจากห้องเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาอีกนิดนึงครับ ในเรื่องของที่จับขึ้นรถนะติดบังโคลนฝั่ง M62 ก็จะมีอยู่ฝั่งเดียวฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนของ M70 ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ส่วนของ
Okay.
M85 ก็มีที่จับขึ้นอยู่ทั้งสองฝั่งเลยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของที่จับขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นให้ทางผู้ขับขี่ขึ้นอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าจะมีบันไดขึ้นอยู่ทางฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับเนื่องจากว่า control ต่างๆนะครับ หรือแม้แต่คันเร่งอยู่ทางฝั่งขวาทั้งหมดนะครับ จึงป้องกันอุบัติเหตุหรือเวลาเราขึ้นเราไปโดนตัวชุด control อะไรต่างๆ เป็นไปได้ก็แนะนำให้ผู้ขับขี่ขึ้นอยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับ และในตัวต่อมาครับที่แตกต่างกันครับขยับมาอีกนิดนึงจะเป็นเรื่องของเวทถ่วงล้อครับของ
Okay.
62 แรงจะไม่มีเวทถ่วงล้อติดมาให้ด้วยนะครับทางล้อหลังเนาะส่วน 70 แรงจะมีเวทถ่วงล้อติดมาให้ด้วยเลยนะและ M85 ก็มีเวทถ่วงล้อติดมาให้ด้วยเลยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเวทถ่วงล้อนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณก้อนละ 60 กิโลครับรถคันหนึงก็ใส่อยู่ 4 ก้อน ก็เพิ่มน้ำหนักรวมทั้งหมดก็ประมาณ 240 กิโลกรัมนะครับพูดถึงเหล็กถ่วงแล้วมาดูด้านหน้าด้วยแล้วกันนะครับตัว M62 ตรงนี้จะไม่มีเหล็กถ่วงหน้ามาให้นะครับส่วน M70 และ M85 จะมีเหล็กถ่วง ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับซึ่งเหล็กถ่วงด้านหน้าก็จะประกอบไปด้วยตัวแม่ ตัวแม่ก็ประมาณ100กิโลนะครับส่วนตัวลูกก็จะมี ตัวใหญ่ ก้อนละ35กิโลและตัวเล็กก้อนละ25กิโลครับรวมน้ำหนักแล้วก็จะประมาณ290กิโลกรัมนะครับผม ครับผ่านไปก็คือลักษณะภายนอกที่เห็นรอบๆคันนะต่อไปก็มาดูเรื่องของราคากันบ้างครับถ้า M6240 ตัวรถบวกใบมีดราคาอยู่ที่ 937,000 บาทครับส่วน 70 แรงตัวรถบวกใบมีดราคาอยู่ที่ 1,400,000 บาทครับและ M85 ตัวรถบวกใบมีดราคาอยู่ที่ 1,274,500 บาทครับถ้ามีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาครับตัวรถบวกใบมีดบวกผานพรวนนะครับ
M62
ตัวรถบวกใบมีดบวกผาน 6 ราคาอยู่ที่ 991,500 บาทครับส่วน 70 แรงตัวรถบวกใบมีดบวกผานพรวนราคาอยู่ที่ 1,067,000 บาทครับส่วน 85 แรงตัวรถบวกใบมีดด้านหน้าบวกผาน 7 นะครับราคาอยู่ที่ 1,340,000 บาทครับเดี๋ยวเรามาขยับดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับในเรื่องของใบมีดครับใบมีดด้านหน้าของ M62 ก็คือ FD 202 HS ก็คือ2เมตร2เซนของ 70 แรงจะเป็น FD 206J ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ2เมตร6เซนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นของ 85 แรงจะเป็น FD 210L นะครับก็คือ2เมตร10เซนมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับทั้ง 3 รุ่นก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Direct Injection 4 สูบ 4 จังหวะ สูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ส่วนรุ่นของเครื่องยนต์เดี๋ยวก็จะขึ้นให้ดูในจอภาพเลยนะครับทั้ง 3 รุ่น ส่วนระบบอัดอากาศนะครับของ 62 แรงจะมีเทอร์โบนะครับ 70 แรงไม่มีเทอร์โบครับและก็ 85 แรงก็มีเทอร์โบนะครับผมในส่วนของแรงม้านะครับแรงม้าสูงสุดของ 12 แรงแรงม้าก็อยู่ที่ 62 แรงม้านะครับ 70 แรงก็อยู่ที่ 68.9 แรงม้านะครับ85 แรงก็อยู่ที่ 85.2 แรงม้าครับส่วนกำลังเพลา PTO 62 แรงกำลังเพลาขับ PTO อยู่ที่ 51 แรงม้า 70 แรงอยู่ที่ 62.8 แรงม้า และของ 85 แรงอยู่ที่ 76.3 แรงม้านั่นเอง ขนาดกระบอกสูบและช่วงชักของ 62 แรงอยู่ที่ 87 คูณ 102.4 มิลลิเมตร ส่วนของ 70 แรงอยู่ที่ 94 คูณ 120 มิลลิเมตร และของ 85 แรงอยู่ที่ 100 คูณ 120 มิลลิเมตร ส่วนของปริมาตรของกระบอกสูบ 62 แรงจะอยู่ที่ 2,434 ซีซี ของ 70 แรงอยู่ที่ 3,331 ซีซี และของ 85 แรงอยู่ที่ 3,769 ซีซี นั่นเอง ส่วนรอบสูงสุดนะครับของ 62 แรงอยู่ที่ 2,700 รอบต่อนาที ของ 70 แรงอยู่ที่ 2,600 รอบต่อนาที และ 85 แรงก็อยู่ที่ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ ในส่วนของแรงบิดสูงสุดนะครับของ 62 แรงจะอยู่ที่ 103.5 นิวตันเมตรนะครับของ 70 แรงนี้ไม่มีบันทึกไว้นะครับก็น่าจะอยู่ราวๆระหว่าง 62 กับ 85 นี่แหละครับผมส่วนของ 85 แรงแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 283 นิวตันเมตรนะครับถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของ 62 แรงจะจุได้อยู่ที่ 57 ลิตรของ 70 แรงจุได้ 65 ลิตรนะครับแล้วก็ของ 85 แรงอยู่ที่ 90 ลิตรซึ่งทั้ง 3 รุ่นที่ออกมาตอนนี้นะปัจจุบันนะครับก็สามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้ทั้ง 3 รุ่นเลยคือเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกรูปแบบครับ B7 B10 B20 เติมได้หมดเลยนะครับมาดูในส่วนของระบบเดินทางและระบบส่งกำลังนะครับขนาดยางล้อหน้า
Okay.
62 แรง จะอยู่ที่ 9.5/22 นะครับ ของ 70 แรงล้อหน้าอยู่ที่ 9.5/24 นะครับก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงและของ 85 แรงล้อหน้าจะอยู่ที่ 12.4/24 นะครับมาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างของ 62 แรงขนาดยางล้อหลังอยู่ที่ 16.9/28 นิ้วนะครับส่วนของ 70 แรงขนาดอยู่ที่ 16.9/30 นิ้วนะครับ และของ 85 แรงขนาดยางล้อหลังอยู่ที่ 18.4/30 นะครับส่วนของระบบเกียร์ครับทั้ง 3 รุ่นระบบเกียร์หลักจะเป็นระบบ Synchromesh ด้วยกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับส่วนระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทาง 62 แรงก็จะเป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถและก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับส่วน 70 แรงจะเป็น synchro shuttle นะครับก็เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบรถ <laughs> ไม่ต้องเหยียบรถว่างั้น <laughs> เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะแต่ว่าต้องได้เหยียบคลัตช์นะครับและ 85 แรงก็จะเป็นระบบไฮดรอลิก
Okay.
shuttle เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับผมจำนวนเกียร์นะก็จะมีจำนวนเกียร์อยู่ที่ 8 เกียร์เดินหน้าแล้วก็ 8 เกียร์ถอยหลังด้วยกันทั้ง 3 รุ่นนะครับสำหรับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power ระบบไฮดรอลิกทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับผมในส่วนของระบบเบรก 62 แรงจะเป็นแบบจานเบรกแช่ในน้ำมัน ส่วน 70 แรงจะเป็นแบบเปียกแช่ในน้ำมันหลายแผ่นนะครับ ของ 85 แรงจะเป็นระบบจานเบรกแช่ในน้ำมัน และควบคุมด้วยไฮดรอลิกนะครับ ในส่วนของระบบคลัตช์นะครับ
Okay.
62 แรงจะเป็นแบบเปียกหลายแผ่นแช่ในน้ำมัน ส่วนของ 70 แรงจะเป็นแบบแห้งแผ่นเดียวนะครับ ส่วน 85 แรงก็จะเป็นแบบ เปียกหลายแผ่นแช่ในน้ำมันควบคุมด้วยไฮดรอลิกเหมือนกันกับ 62 แรงนะครับ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า 62 แรงจะเป็นแบบเฟืองเฉียงทั้งระบบนะครับ 70 แรงก็เป็นแบบเฟืองเฉียงทั้งระบบ แล้วก็ 85 แรงจะเป็นแบบเฟืองเฉียงทั้งระบบ และเฟืองจักรวาลนะครับ ในส่วนของรัศมีวงเลี้ยวนะครับ ในกรณีที่ไม่ใช้เบรกช่วยของ 62 แรงอยู่ที่ 4.4 เมตร ของ 70 แรงรัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ 3.6 เมตรนะครับ ส่วนของ 85 แรงอยู่ที่ 4.3 เมตรนะครับ ในส่วนของความเร็วครับ ความเร็วในการเดินหน้าของ 62 แรงจะอยู่ที่ 2.4 ถึง 29.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ของ 70 แรงจะอยู่ที่ 2.5 ถึง 29.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนของ 85 แรงจะอยู่ที่ 2.6 ถึง 32.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Okay.
ส่วนความเร็วในการถอยหลังของ 62 แรงจะอยู่ที่ 2.5 ถึง 29.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ของ 70 แรงอยู่ที่ 2.5 ถึง 10.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ 85 แรงอยู่ที่ 2.6 ถึง 32.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในส่วนของความเร็วรอบ PTO นะครับของ 62 แรงจะมีอยู่ 2 เกียร์นะครับ ก็คือที่ 540 รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,160 รอบต่อนาที และที่ 750 รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,540 รอบต่อนาทีครับ ส่วนของ 70 แรงจะมีอยู่เกียร์เดียวนะครับ ก็คือที่ 540 ที่รอบเครื่องยนต์ 2,205 รอบต่อนาที ส่วนของ 85 แรงที่ 540 รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,205 รอบต่อนาที เช่นเดียวกันนะครับ ระบบไฮดรอลิกกันบ้างครับ อัตราการไหลของปั๊มของ
Okay.
62 แรงนะครับอยู่ที่ 41.6 ลิตรต่อนาที ของ 70 แรงอยู่ที่ 41.6 ลิตรต่อนาที เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของ 85 แรงอยู่ที่ 64.3 ลิตรต่อนาที ส่วนของน้ำหนักสูงสุดที่ยกได้ที่ปลายแขนยกของ 62 แรง จะยกน้ำหนักได้อยู่ที่ 1,900 กิโลกรัม ส่วนของ 70 แรงจะยกได้อยู่ที่ 2,300 กิโลกรัม ส่วนของ 85 แรงจะอยู่ที่ 2,900 กิโลกรัมนะครับ เกือบ 3 ตันเลยทีเดียว และในส่วนของน้ำหนักตัวครับของ 62 แรง ไม่รวมเหล็กถ่วงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1,950 กิโลกรัมนะครับ หรือ 1.95 ตัน ไม่ถึง 2 ตันเลยนะครับ ส่วน 70 แรง
Okay.
น้ำหนักไม่รวมเหล็กถ่วงอยู่ที่ 2,090 กิโลกรัมนะครับ และของ 85 แรงอยู่ที่ 2,710 กิโลกรัมครับ ในส่วนของความยาวครับตั้งแต่กันชนหน้าถึงล้อหลังนะครับ 62 แรงอยู่ที่ 3,470 มิลลิเมตรนะครับ 70 แรงอยู่ที่ 3,445 มิลลิเมตรนะครับ และ 85 แรงอยู่ที่ 3,760 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของความกว้างขอบยางล้อหลังซ้ายขวานะครับของ 62 แรงอยู่ที่ 1,855 มิลลิเมตร ของ 70 แรงอยู่ที่ 1,860 มิลลิเมตร และของ 85 แรงอยู่ที่ 2,010 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของความยาวช่วงล้อหน้าหลังนะครับของ 62 แรงอยู่ที่ 2,050 มิลลิเมตรนะครับ ของ 70 แรงก็อยู่ที่ 2,050 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ และของ 85 แรง ความยาวช่วงล้อหน้าหลังก็อยู่ที่ 2,250 มิลลิเมตรครับ ในส่วนของความสูงนะครับ ตั้งแต่พื้นจนถึงหลังคาของ 62 แรงอยู่ที่ 2,340 มิลลิเมตร ของ 70 แรงอยู่ที่ 2,265 มิลลิเมตรของ 85 แรงอยู่ที่ 2,535 มิลลิเมตรครับ ในส่วนของความสูงใต้ท้องรถ 62 แรงอยู่ที่ 415 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถของ 70 แรงก็อยู่ที่ 415 มิลลิเมตร และความสูงใต้ท้องรถของ 85 แรงอยู่ที่ 450 มิลลิเมตร ในส่วนความกว้างช่วงล้อครับ ล้อหน้า 62 แรงอยู่ที่ 1,360 ถึง 1,460 มิลลิเมตร 70 แรง ความกว้างช่วงล้อหน้าอยู่ที่ 1,520 มิลลิเมตรครับ ของ 85 แรง ความกว้างช่วงล้อหน้าอยู่ที่ 1,660 มิลลิเมตรนะครับสองแรงก็จะสามารถปรับได้ 2 ระยะนะครับกับล้อได้นะครับ
Okay.
ส่วน 70 และ 85 ก็จะได้ระยะเดียวเลยครับ เพราะว่าตัวถ้าล้อนี้ต้องใส่ fix ด้านเดียวนะครับ กลับเข้ามาไม่ได้เพราะเป็นร่องให้ใส่อยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับ ในส่วนความกว้างช่วงล้อหลังนะครับ 62 แรงอยู่ที่ 1,420 ถึง 1,720 มิลลิเมตรครับ ของ 70 แรง ความกว้างช่วงล้อหลังอยู่ที่ 1,520 ถึง 1,720 มิลลิเมตร และ 85 แรงอยู่ที่ 1,540 ถึง 1,940 มิลลิเมตรครับ นี่ก็เป็นการปะทะกันของ 3 รุ่นใหญ่จากทางคูโบต้าครับว่าจะเป็น 62 แรง 70 แรง แล้วก็ 85 แรงม้านะครับ สนใจรุ่นไหนก็เลือกชมเลือกใช้ตามที่เหมาะสมกับเราได้เลย ส่วนรายละเอียดที่เป็นข้อมูลจำเพาะเพิ่มเติมนะครับขาดตกบกพร่องตรงส่วนไหนต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้ดูตามนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีที่ท้ายคลิปนะครับ ไปเลย และเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ได้ชมการปะทะกันระหว่าง 3 รุ่นยักษ์ใหญ่ของทางคูโบต้าแล้วนะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ซึ่งแต่ละรุ่นก็มีความพิเศษที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง M6240 น้ำหนักตัวที่เบาลงนาได้ด้วยนะครับทำไร่ก็ได้ด้วยกำลังม้าที่ถึง 62 แรงม้านะครับ หรือจะเป็น 70 แรง อาจจะไม่มีเทอร์โบครับ แต่ก็เครื่องเต็มกำลังประสิทธิภาพของ 70 แรงเลย ระบบเกียร์อาจจะเป็น synchro shuttle จริงอยู่แต่ว่าราคาก็ต่ำลงมากว่า 85 แรงก็เหมาะกับงานไร่ได้เหมือนกันนะครับ หรืออยากจะได้รุ่นใหญ่ขึ้นมาเป็น 85 แรง ราคาจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็ชอบตัวไหนก็สามารถพิจารณาตัดสินใจได้ละกันนะครับผมไม่มีรุ่นไหนที่ดีที่สุดหรอกครับ มีแต่รุ่นที่เหมาะกับเราที่สุดนั่นเองครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปแบทเทิลรถไถสไตล์เซลปอนแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ได้อัพลง และจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยครับผมและฝากอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับ ก็คือ Fanpage Facebook เซลปอนออนซอนคูโบต้าครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามไว้ด้วยอีกเช่นกัน เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายจ้าเย้ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ไปเลย ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ กระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยังกดเลยนะ โอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ มีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลย บ๊ายบาย